น้องวันใหม่ตื่นมารอใส่บาตรส่งบุญให้คุณแม่งามทิพย์ถึงน้องสาวจะงัวเงียแต่เฮียหน่องมีตัวช่วยในการปลุก แม้จะยังอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ จากการสูญเสียคุณแม่งามทิพย์ไป แต่ลูกๆทั้ง 4 คนบอยปกรณ์หน่องธนาพัฒน์และน้องวันใหม่ ก็ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มแข็ง และไม่ลืมที่จะส่งบุญส่งใจให้คุณแม่อยู่ทุกวัน ช่วงนี้ลูกๆทั้ง 4 คนผลัดกันตื่นเช้าใส่บาตรทุกวัน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้คุณแม่ด้วยความคิดถึงและความรักที่ไม่มีวันจาง เช้าวันนี้เฮียหน่องกับน้องวันใหม่ ตื่นแต่เช้าเตรียมของใส่บาตรไว้อย่างเรียบร้อย ระหว่างรอพระเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน น้องวันใหม่ยังคงงัวเงียแต่เฮียหน่องมีตัวช่วยในการปลุกก็คือน้องหมานั่นเอง หลังจากใส่บาตรส่งบุญให้คุณแม่แล้วก็พาน้องๆกลับเข้าบ้าน เชื่อว่าแม้คุณแม่จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก็ยังคงรับรู้ถึงทุกความตั้งใจ ทุกคำอธิษฐานและทุกความรักจากลูกๆอย่างแน่นอน
ระวังรถด้วยนะ ประตูนั้นเปิดอยู่เด้อ ไปพามันเข้าไปในบ้าน มานี่ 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 วิ่งมา นอนลงไปเลย ปัง เนี่ย ทำอะไร รอหลวงพี่เหรอ ง่วงไหม
โทษ มาโทษนะ
หลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่มาแล้ว เลย เสร็จแล้วพาหมากลับบ้าน เรียกออกมา
เอามา
หยุดก่อนหยุดก่อนระวังรถ ไปพากลับบ้าน ทำไม ทำไม
วันใหม่เห็นชอบบ่นปวดคอเมื่อยคอเวลาซ้อมเปียโนนานๆข้ามีนี่มาให้
โอ้ยหมอนนวดเหรอ
หมอนนวดคอไฟฟ้าจ้า
โอ้ย
ลองใส่เลย
มา
นี่เห็นไหมมันมีปุ่มนี่ปุ่มเปิดใช่ไหม
ใช่
เปิดเลยปึ๊บ เฮ้ย อะไร เจ๊กจี ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงมันสบายมากนะบอกให้มันสบายมาก
นี่เหรอ มาเอาใหม่
อ่ะติด
คือ
โป๊ะนี่เป็นไง
สบายมาก
สบายไหมเขาเห็นคนใช้กันเยอะก็เลยลองซื้อมาใช้บ้างเนี่ยหัวนวดมันใหญ่แล้วใช้แล้วสบายใช่ไหม
อืม ใช่นี่มีหลายระดับเลย
นี่เห็นไหม เห็นไหมมันปรับระดับได้ปรับทิศทางก็ได้นี่ปุ่มปรับทิศทางหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง
คือ
ใช่ไหมหมุนกลับด้านใช่ไหม
อ๋อ เจ๋ง
มีปรับความแรงใช่ไหมแล้วก็มีนี่ปรับแบบประคบอุ่นด้วยมีประคบอุ่น
อุ้ย มีว่าเขาอุ่นด้วยหนูชอบเลย
ประคบอุ่น ใช่ไหม
ชอบเลยร้อนๆอย่างนี้
ไงเวลาเมื่อยอ่ะก็ไม่ต้องมาเรียกค่าให้มานวดให้ใช่ไหมนี่มีเครื่องนวดไปเลยเอามาก่อนจริงๆเนี่ยสมมุติว่าเราปวด
ใช่ มีเครื่องมาแล้วสบาย
บ่าปวดไหล่แล้วก็ใช้นวดได้เนี่ย นี่
เอ๊ะลองหน่อย
เนี่ยใช่ป่ะดืดดืดดืด้ดืด
โอ สบายเลยอ่ะ แล้วถ้าเกิดปวดหัวนวดได้ปะ
อ่ะลองดิอ่ะลองเลย เป็นไงได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้หรอกใช้นวดคอดีแล้วไปลงไปเลย ซ้อมต่อรัดให้พอดีคอ รัดให้พอดีอ่ะซ้อมมา
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยหลับแล้วสบายไปบ้าสบายไปเปล่าเอาไม้กล้าใช้มั่ง
โอ้
สบายเกินฟูลี่พิโล
โอ้ยเสียงดังมันรบกวน
โอ้
โอ้ย
ยสบาย เฮ้ย เล่นอะไรเสียงดังไปข้างใน ฮะ
ไม่รู้
โอ้ ช้าเป็นเต่าเลยนะกด แล้วนี่อะไร นี่อะไร นี่เอาอะไร นี่เอาอะไร ฮะ เอาอะไร ดูลูกพี่ นี่เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ มันใหม่ ไม่ต้องเล่นละมั้ง ROV อ่ะ ใช่ไหม ไม่ต้องตีป้อมแล้ว
Time is up.
มากดตุ่มนี่ดีกว่า
Final score is 81.
81 เท่าไหร่ 81 จริงจังเลยกันอ่ะโอ้โหกระจอกกระจอกมา ขอลองมั่ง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  My turn
วายแพ้กระจอก